ค่ะท่านผู้ชมค่ะไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์วิชัยนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจารย์วิชัยมีความมั่นใจพอสมควรไปติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดได้รับการติดต่อจาก อาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะอาจารย์วิชัยเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะคะ มาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง ครั้งที่แล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาก็ออก 362781 เลข 4 ตัว 2781 เลข 3 ตัวคือ 781 เลข 2 ตัวคือ 27 เนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็มีโชคมีชัยไปนะคะ มีเฮไปนะคะ ตัวเลขแนวทางของ แต่ละเซียนแต่ละสำนักที่เอามาลงในช่องแอดที่เขาตรงๆก็คือของพ่อพมเขา27เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมือ ของ FC คนเมืองเกิน เขาเรียกหลุดเรียกวิ่งแล้วก็เขา ตัวเจาะ คือ2772เนาะค่ะเนาะ เลขล่างเพิ่นให้เลขบนมันเขาเลขล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะหากับ7นี่นะคะ ส่วน FC สารคาม FC สารคามบ่เข้าค่ะงวดนี้ FC สารคามบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นให้1771มันออก8118นะคะ ของพ่อพุ่มเขาทั้งบนทั้งล่างเลขรูดนะคะนี่ค่ะ ของพ่อพุ่มเขาทั้งบนทั้งล่างเลขรูด เลขรูดของเพิ่นกับ1ก็เป็น81 2ก็คือ27ส่วนตัว จับคู่ให้เข้าตรงๆคือ27เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือผลงานของที่ผ่านมา ส่วนของปู07ล่างเพิ่นให้1ไปออกบนนะคะ81นะคะเข้าตัวรูดตัววิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของหนุ่มโชคกับเข้า ตัวรูดตัววิ่งคือ81เนาะค่ะเนาะ1เข้า81นะคะ ของอาจารย์สมยศอาจารย์สมยศทลากเข้า3ตัวเลย อาจารย์สมยศให้18เลขออก81เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ1ไผรูด1ก็ได้1881เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ารูดก็คือได้3ตัวเลยนะคะ นี่ค่ะถ้าลากก็คือได้3ตัวเลย712 710 719 718ถ้าลากจังสี่ก็คือได้3ตัวไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนมากของอาจารย์สมยศนี่ให้ระวังดีๆเลข3ตัวแล้วมาเขา นะคะท่านผู้ชมค่ะเลข3ตัวแล้วมาเขา นะคะต่อมาของลุงหมานของลุงหมานกับเขาตัวหลุดตัววิ่ง ของลุงหมานไปบ่ถึงบนหอให้71มันออก81ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวหลุดตัววิ่งแล้วก็เขาเนาะ สายด่วนบ่เข้า ก็มาเปลี่ยนมือนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของ อาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะมึงไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชมค่ะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้อาจารย์วิชัยเพิ่นบอกว่าตัวเลขนี้สามารถนำไปเล่นรัฐบาลไทยได้เลย นะคะ สามารถนำไปเล่นรัฐบาลไทยได้ อาจารย์วิชัยเพิ่นบอกว่าให้เด่น8รอง7นะคะเด่น8รอง7เลข4ตัวก็คือ3 4 8 7เลข3ตัวคือ4 8 7เลข4ตัว7 4 8 7 7 4 3เลข3ตัว อันนี้คือ4ตัวก็3ตัวที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ส่วนจับคู่2ตัวก็จะมี8 7 3 4 7 4 7 8 4 3 4 7ตัวเลขแนวทางจับคู่มี6คู่ นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์วิชัย ที่งวดนี้เพิ่นบอกว่าสามารถนำไปเป็นแนวทางรัฐบาลไทยได้เนาะค่ะเนาะ แสดงว่ามันใกล้เคียงกันนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์วิชัย งวดนี้มาแปลกๆคือ เราให้4ตัว3ตัวแล้วให้2ตัว เป็นตัวเลขแนวทางที่อาจารย์มั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ถามว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์ ไปตรงกับอาจารย์ใดบอ นะคะ ถ้าถามว่าตรงกับอาจารย์ใดบอ ตอนนี้ กับของพ่อพุ่มบ่ตรงเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์อื่นตรงบ่เดี๋ยวแอดเปิดมือก่อนของลุงหมาน ของลุงหมานกับบ่ตรง ของอาจารย์สมยศ ของอาจารย์สมยศตรงที่43กับท่านผู้ชมค่ะ43กับ43กับ87นี่ค่ะชนกัน43 87ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือชนของอาจารย์สมยศ43กับ87นะคะ43 87ที่ชนกัน43 34 87 78นะคะ จะมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเหลือของFC สารคามกับ FC คนเมืองเกินที่ยังบ่ทันได้ส่งมาเนาะค่ะเนาะ FC สารคาม FC คนเมืองเกิน มาแล้วคือพอพุ่มร้อยเอ็ด อาจารย์สมยศ ลุงหมาน นุ่มโชคมาหรือยัง หนุ่มโชคยังบ่มาเดี๋ยวแอดติดตามหนุ่มโชคอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย ที่อาจารย์มีความมั่นใจว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์บ่ว่า4ตัว3ตัว2ตัว น่าจะมานะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนก็เข้ามามึงแล้วก็คอยใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์เป็นสูตรนะคะ อาจารย์ก็มั่นใจ แต่ว่าสิเขาหรือว่าเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ท่านผู้ชมที่เขามาพบพ้อคลิปนี้ก็ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใด บ่รู้จักว่าลาวพัฒนาคือหยังก็มาเรียนรู้ก่อนเนาะค่ะเนาะมาเรียนรู้ก่อนว่าหมู่เพิ่นเล่นจั่งใด มันจะมี4โต3โต2โตค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้า4โตถ้าถือมีบาทละ 7,000 นะคะ แต่ว่ามันก็หน่อยนักหน่อยหนานะคะ มีคนหนึ่งเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแกได้4ตัว แกเบิดเงินไปบ่กี่บาทค่ะแกได้10,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้คือ ต้องมีความพยายามนะคะต้องเฮ็ดการบ้าน พอสมควรนะคะ ต้องเฮ็ดการบ้านพอสมควรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ได้เฮ็ดการบ้านได้พยายามได้คัดกรองได้วิเคราะห์ตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางมันก็บ่คือความฝัน อาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็มีสูตรเฮ็ดสูตรมานะคะ ถ้าบ่เข้าเพิ่นก็ฟ้าวเปลี่ยนสูตรถ้าเข้าถ้าเดินดีเพิ่นก็เอาไปต่อนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นแต่อาจารย์แต่ละอาจารย์บ่ได้เดามานะคะอาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นมีสูตรของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกท่านทุกคนก็สิมีสูตร ก็มีเข้ามีหลุดแต่ส่วนมากสูตรของเพิ่นนี่จะเข้าหลายก็หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยลาวพัฒนาแอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมครับอาจจะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของ FC คนเมืองเกินกับ FC สารคามเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่น สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้โชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองทุ่มครึ่งวันจันทร์พรุ่งนี้ เราจะหอบเงินกลับมาพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ